Top Five เหตุการณ์สำคัญของเชลซีในปี สองพันยี่สิบห้า จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย เริ่มกันที่อันดับที่ ห้า นะครับ กับการเสริมทัพที่ดุดัน เชลซีทุ่มงบมหาศาลดึงนักเตะใหม่เข้ามาในทีมแบบไม่ยั้งนำทัพมาโดยชูเอาเปโดนะครับค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์อาเดฮาโนกานาโชค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์เจมี่กิเทนค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ตามมาด้วยกองหลังอนาคตไกลยอเรลฮาโตสามสิบเจ็ด ล้านปอนด์เลียมดีแลบ สามสิบ ล้านปอนด์และยังมีมิดฟิลด์ดาวรุ่งดาริเอเอซูโกสิบแปด ล้านปอนด์รวมไปถึงดาวรุ่งอนาคตไกลนะครับเอสเตวาวิลเลียนค่าตัวเบื้องต้น ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์และเคนดี้ปาเอสอีก สิบเจ็ด ล้านปอนด์ตามรายชื่อที่เอ่ยมานะครับรวมทั้งสิ้นค่าตัวเบื้องต้นทั้งหมดเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว อันดับที่ สี่ นะครับยิงนาทีบาปแมตช์ที่แฟนบอลและเจ้าหนูสตีฟนะครับจะไม่มีวันลืมเลยที่สนาม StampFord Bridge ในศึกพรีเมียร์ลีกเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับในเกมที่เชลซีเนี่ยเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลเกมทำท่าจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกัน แต่แล้วในนาทีที่ เก้าสิบ บวก ห้า เอสเตวาวิลเลียนดาวรุ่งบราซิเลียนก็โชว์ความมหัศจรรย์ซัดประตูชัยพาเชลซีเฉือนชนะลิเวอร์พูลสองประตูต่อหนึ่งแบบสุดมันและโคตรร้าวใจ ประตูนี้เนี่ยคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้แฟนบอลเชลซีเชื่อมั่นว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีของและอนาคตไกลแน่นอน อันดับที่ สาม นะครับ คืนสู่เวทียักษ์คัมแบ็กยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอนโซมาเลสกานะครับพาเชลซีจบ top four ในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จ ส่งสิงห์บลูกลับสู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งในรอบ สอง ฤดูกาลและพวกเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับด้วยการโชว์ฟอร์มโหดถล่มอาแจกไปถึง ห้า ประตูต่อ หนึ่ง เปิดบ้านถล่มบาซ่า สาม ประตูต่อ ศูนย์ แต่ก็มาสะดุดในเกมเยือนด้วยการเสมอคาราบัก สอง ประตูต่อ สอง และบุกไปแพ้อัตแลนตา สอง ประตูต่อ หนึ่ง แต่ยังเหลืออีก สอง เกมในรอบ league phase นะครับเพื่อให้ลุ้นเข้ารอบต่อไป อันดับที่ สอง คว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกสมัยแรกและคว้าแชมป์ยุโรปครบทุกรายการ นี่คือความสำเร็จที่ยังไม่มีใครเคยทำได้เลยนะครับ ในเดือนพฤษภาคมเชลซีสร้างประวัติศาสตร์เป็นสโมสรแรกที่คว้าแชมป์ยุโรปครบทุกรายการหลังจากถล่มเรอัลเบติส สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ในรอบชิงชนะเลิศที่โปแลนด์ในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกและคว้าแชมป์มาครอบครอง พร้อมกับทำสถิติยูโรเปียนแกรนด์สแลมหรือก็คือการคว้าแชมป์ยุโรปครบทุกรายการอย่างยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่ายูโรปาลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกและยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพและอันดับที่ หนึ่ง เหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปีนี้ นั่นคือการคว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า มาครอบครอง โดยการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกในครั้งนี้นะครับจะเป็นรูปแบบใหม่ สามสิบสอง ทีมจัดที่สหรัฐอเมริกา และเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับเชลซีที่ทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในรายการนี้ สิงห์บลูเนี่ยก็โชว์ฟอร์มดุด้วยการถล่มทีมมหาเศรษฐีและแชมป์ยุโรป สองพันยี่สิบห้า อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงไปขาดลอยด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์จารึกชื่อเป็นทีมแรกจากอังกฤษที่คว้าแชมป์รายการนี้ได้ถึง สอง สมัย นอกจากนี้นะครับเชลซียังเป็นทีมแรกของโลกที่สามารถคว้าแชมป์สโมสรโลกทั้งในรูปแบบเก่าและรูปแบบใหม่ได้อย่างยิ่งใหญ่ และแฟนเชลซีล่ะครับชอบเหตุการณ์ไหนมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และที่สำคัญก็ฝากกดไลค์และกดติดตาม StampFord Bridge ด้วยนะครับ และพวกเราลุยกันต่อในปี สองพันยี่สิบหก Come on Chelsea!